สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่าไปเรื่อยพอดแคสต์กับคุณชายโอ๊ตวีล็อกไลน์ Channel ครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับการปิดทองหลังองค์พระ นะครับหลายๆท่านนะครับได้เคยไปทำบุญนะครับในวัดต่างๆในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ มีการไหว้ดอกไม้ธูปเทียนและก็ให้แผ่นทองคำเปลวที่เราจะไป ติดที่องค์พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะไปบูชาในขณะนั้น นะครับก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องความเชื่อนะครับความเชื่อว่าเราปิดทององค์พระส่วนต่างๆนะครับติดส่วนใดได้อนุอานิสงส์ใดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ คุณผู้ฟังครับทุกท่านคงเคยได้ยินนะครับว่าการปิดทองหลังองค์พระนั้นนะครับเราทราบถึงความหมายนะครับของสำนวนนี้เป็นอย่างดีใช่หรือไม่ครับว่าคือการทำความดี โดยไม่ได้หวังผลนะครับโดยไม่ได้หวังจะให้ใครมารับรู้และไม่ได้หวังผลตอบแทนนะครับซึ่งสำนวนนี้เนี่ย มักจะทำให้คนจำนวนมากนะครับเมื่อไปไหว้พระทำบุญเลือกที่จะปิดทองหลังพระพุทธรูป เฉพาะบริเวณด้านหลังเท่านั้นแต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเราสามารถปิดทองในที่บริเวณต่างๆส่วนต่างๆของพระพุทธรูปได้เช่นกัน ซึ่งในแต่ละจุดก็จะมีความหมายและก็อานิสงส์ผลบุญที่แตกต่างกันไป ดังนั้นนะครับเรามาดูกันครับว่าการปิดทองหลังองค์พระในแต่ละจุดนั้น จะให้อานิสงส์ด้านใดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอย้ำอีกนะครับว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะตามหลักพระพุทธศาสนาแท้จริงแล้วก็คือการปฏิบัติถือศีล สมาธิภาวนานะครับแล้วก็ ปฏิบัติตนเป็นคนดี นะครับในเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีของพระพุทธศาสนาครับ การปิดทองหลังองค์พระนะครับความเชื่อที่ว่า ปิดในส่วนต่างๆได้อานิสงส์ด้านใดบ้างนะครับมาดูครับว่าถ้าเราเลือกที่จะปิดทอง ที่พระเศียรนะครับ มีความเชื่อว่าการปิดทองบริเวณศีรษะของพระพุทธรูปจะทำให้เรามีความจำดีมีสติปัญญาเป็นเลิศเจริญและความฉลาดหลักแหลมหัวไวเรียนเก่ง สามารถคิดและวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี และหากมีปัญหาหรืออุปสรรค อะไรก็จะสามารถฝ่าฟันและแก้ไขปัญหาได้เสมอแม้ในยามคับขันครับ การปิดทองที่พระพักตร์หรือใบหน้า การปิดทองบริเวณใบหน้าของพระพุทธรูป จะทำให้ คุณประสบความสำเร็จในชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไร้ซึ่งอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะราบเรียบราบรื่นไม่มีติดขัดไม่มีสะดุด นะครับ แต่ถ้าใครนะครับได้ไปปิดทองที่พระหัตถ์หรือมือ นะครับของพระพุทธรูปมีความเชื่อกันว่าจะทำให้มีอำนาจมีบารมีเป็นที่น่าเคารพยกย่องของผู้ที่พบเห็น รวมทั้งใครเห็นก็ต่างพากันเกรงขามนะครับ การปิดทองที่พระอุระ พระอุระก็คือหน้าอกนะครับ มีความเชื่อกันว่าการปิดทอง บริเวณหน้าอกเนี่ยจะทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจและเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง ใครเห็นก็เอ็นดูไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีความโดดเด่นและมีเสน่ห์มากกว่าคนอื่นเสมอครับ การปิดทองที่พระอุทรหรือท้อง มาถึงที่เด็ดกันครับ การปิดทองบริเวณรูป เอ่อ การปิดทองพระพุทธรูปบริเวณท้องเชื่อกันว่าหลายๆคนนะครับ อาจจะทราบกันมาบ้างแล้วว่าจะช่วยให้ร่ำรวยมั่งมีอุดมสมบูรณ์ นะครับ มีกินมีใช้ตลอดทั้งชาติ อีกทั้งยังทำให้เรามีโชคลาภ มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาอีกด้วยครับ การปิดทองที่พระนาภีหรือสะดือนะครับ การปิดทองพระ บริเวณสะดือก็คล้ายๆกับบริเวณท้อง แต่ที่เน้นเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมี แต่บริเวณสะดือจะเป็นพิเศษมากกว่านะครับ ก็คือว่าจะทำให้ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เสมอ และจะได้รับการเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีครับ แม้ในยามที่เรามีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม ก็จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะครับ ส่งเสริมเพื่อไม่ให้เราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก หรืออดอยากนั่นเองครับ การปิดทองที่พระบาทของพระพุทธรูป บริเวณเท้าหรือพระบาทจะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่ความราบรื่น ความสมบูรณ์เพียบพร้อม ไม่ว่าจะเรื่องของบริวารบ้านช่องที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่การเดินทางรวมถึงยวดยานพาหนะต่างๆ ไม่ว่าคุณคิดจะไปที่แห่งหนตำบลใดก็จะได้พบและ ตามปรารถนานั่นเองครับ การปิดทองหลังองค์พระพุทธรูปในส่วนของด้านหลังนะครับ เป็นส่วนที่คนมักมองไม่เห็น และไม่ค่อยให้ความสำคัญกันนัก ดังนั้นการปิดทองบริเวณด้านหลังของพระพุทธรูปจึงมีความสำคัญ ซึ่งก็เปรียบได้กับการช่วยเติมเต็มสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเองครับ และยังมีความเชื่อกันว่าการปิดทองหลังพระจะช่วยให้ผิวพรรณดีและมีความผ่องใส มีความสง่าราศีนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ได้ปิดทองบริเวณฐานรองพระองค์ นะครับ อาจเปรียบเทียบปิดทองบริเวณฐานรองของพระพุทธรูปได้กับประโยคที่ว่า หากเรามีรากฐานชีวิตที่มั่นคงแข็งแรง แข็งแกร่งก็จะทำให้เรานั้น เติบโตขึ้นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากการปิดทององค์พระใต้จุดนี้จะช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคงแข็งแรงแข็งแกร่ง ยากที่จะโค่นล้มครับ ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความรัก หรือแม้แต่การดำเนินชีวิตประจำวันของเรา อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังครับ อย่าลืมอธิษฐานเวลาปิดทององค์พระกันด้วยนะครับ ด้วยอานิสงส์แห่งการปิดทองนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เติมเต็มสิ่งดีๆ ที่ยังไม่เต็มให้สมบูรณ์ หากว่าการปิดทองหลังองค์พระหรือปิดทองที่องค์พระพุทธรูปจนเต็มแล้ว ก็สามารถปิดทองทับของคนอื่นๆลงไปได้ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า การใดๆที่เป็นสิ่งที่ดีงามที่สมบูรณ์แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำอีกครั้งนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คุณผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังทั้งนี้ บุญกรรมวาสนาต่างๆ ในการกระทำของเราก็คือวิบากกรรมที่เราได้กระทำมาในอดีตชาติ ในปัจจุบันชาติ เพราะฉะนั้นส่งเสริมนะครับ สั่งสมบุญบารมีของเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ จะทำบุญสิ่งใดก็ให้ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ครับ และทั้งนี้วันนี้คือทั้งหมดของว่าไปเรื่อยพอดแคสต์เกี่ยวกับความเชื่อของปิดทองหลังองค์พระในส่วนต่างๆ และให้อานิสงส์ด้านใดบ้างครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับ